ทางด้านหนุ่มหล่ออย่างออย ธนาประกาศลั่นกลางไอจีรักนักร้องดัง จะไม่ปิดบังอีกต่อไปแล้ว ทำแฟนๆกรี๊ดสนั่น วันที่หลายคนรอคอยก็มาถึงสำหรับงานครามี่ อาร์ เอส Concert โดยมีศิลปินจำนวนมากทั้งค่าย ครามี่ และ อาร์ เอส ไปร่วมตัวขึ้นเวทีด้วยกัน ซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกที่ทั้งสองค่ายรวมตัวกันแบบนี้ โดยศิลปินที่ได้ไปร่วมขึ้นเวทีทั้งสองค่ายก็มีทั้งเต๋า สมชาย นัท มีเรีย เจมส์ เรืองศักดิ์ นิโคล เทริโอทัช นอ ตะกัวทุ่ง เจ เจริน มอส ปฏิภาณ นุก สุทธิดา และคนอื่นๆอีกมากมาย เรียกได้ว่าเป็นคอนเสิร์ตที่รวมศิลปินสุดฮิตในยุค เก้าสิบ มารวมตัวกัน ล่าสุดหลังจากเสร็จจากคอนเสิร์ตออย ธนาประกาศลั่นกลางไอจีรักนักร้องดัง จะไม่ปิดบังอีกต่อไปแล้ว ซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นนักร้องดังอย่างคริสติน่า อากีล่าโดย ออย ธนา ได้ออกมาโพสต์รูปคู่กับคริสติน่า อากีล่า พร้อมได้ระบุข้อความเอาไว้ว่า ผมจะไม่ปิดบัง ผมรักเขา งานนี้ทำเอาแฟนคลับกรี๊ดสนั่นกันเลยทีเดียว